ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีนะคะ พี่หมอบอกแบบนี้ก่อนว่าพลังงานของไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามารับชมแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยของคุณ บอกท่านว่าขออนุญาตให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงให้สำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ 5 ใบมาดูกันเปิดสดๆเลยมาดูว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้าง จะเป็นดวงของคุณภายใน 7 วันนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะ พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและเป็นสะพานบุญให้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเลยก็แล้วกันนะ พี่หมอจะเปิดต่อหน้าเลยนะคะ ตั้งใจดูและดูให้จบคลิปนี้นะ จะเป็นดวงของคุณในทันทีค่ะ มาดูกันไพ่ใบแรกบอกว่าแต่แน่นแน่นแน่นปั๊บว้าวความสำเร็จเป็นไพ่ถ้วย รอคอยงานได้เงินได้งานรอคอยเงินได้เงินรอสิ่งใดสำเร็จ ไม่รู้แหละ สิ่งที่คุณปรารถนาหรือตั้งใจอยู่ณตอนนี้จะสำเร็จจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณ การงานนี่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน การเงินได้หยิบจับเงินก้อนแน่นอน ความรักได้เจอรักแท้รักที่ดี รักที่จริงจังอย่างแน่นอนค่ะ มาดูใบที่2กันนะคะ พลังงานของไพ่บอกว่าปุ๊บว้าว Empress เป็นไพ่ราชินีไพ่แห่งความสุขความสบาย คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการวางแผนสิ่งใดไว้สำหรับตัวคุณเองในช่วงนี้จะสำเร็จมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะนะใบที่2ตอนนี้ไปใบถัดไปเลยใบที่3นะคะปุ๊บ ว้าวใบที่3ราชินีดาบคุณพยายามแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่บอกเลยเรื่องภาระหนี้สินเรื่องปัญหาความรักเรื่องการงานอึดอัดใจคุณจะแก้ไขปัญหาได้และจะสำเร็จค่ะนะคะไม่รู้แหละเรื่องใดที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณกำลังเครียดอยู่คุณกำลังกังวลใจอยู่แล้วคุณอยากจะให้มันปลดล็อกในเรื่องนี้มันจะปลดล็อกแล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะนะคะสำหรับใบที่3ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูใบที่4กันเลยนะหลับตาเลือกนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่ออกอะไรนะทุกคนปุ๊บว้าวความสำเร็จแห่งเหรียญเร็วๆนี้7วันนี้คุณจะได้หยิบเงินก้อนใครรอเงินแสนได้รับเงินแสนใครรอเงินล้านได้รับเงินล้านนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะใครอยากปลดหนี้ได้ปลดหนี้ด้วยเพราะว่าเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาความสำเร็จนะในไพ่78ใบคุณผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วพี่หมอหยิบได้ใบนี้นะคะไพ่นะแปลว่านี่เป็นดวงของคุณคุณจะได้หยิบจับเงินก้อนหลักแสนหลักล้านอย่างแน่นอนค่ะนะมาดูใบสุดท้ายกันและจะไปแล้วนะใบสุดท้ายนะคะตั้งใจดูแล้วดูให้จบนะ ว้าวสองไม้เท้า การเจรจาตกลงสิ่งใดที่คุณกำลังรอคอยอยู่จะสำเร็จ และมีใครยื่นเรื่องทำเอกสารธุรกรรมยื่นเรื่องไหมที่เป็นเอกสารจะได้รับข่าวดีจะได้รับอนุมัตินะคะเนาะสำหรับนะคะไพ่พี่หมอก็เปิดไปแล้ว5ใบเป็นพลังงานที่ดีแล้วว้าวมากๆนะคะ ใครชอบพลังงานนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณจริงใน 7 วันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ